ป้าดีพออีแม่3-4ดอกเลี้ยงเลยจ้ะ ดอกกำลังงาม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้ะพ้อกันมื้อนี้อยู่ในป่านะจ้ะมาสำรวจเบิ่งว่ามีหยังให้เก็บบ่เนาะ
แม่น
เบิ่งสภาพก็จะประมาณนี้ละจ้ะ
ไฟใหม่เนาะ
ไฟใหม่ มาเบิ่งดอกกระเจียวจ้ะพ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่19เมษายน2568เด้อจ้ะลืมมือแล้วเด้อมึงดู มาก็มาพ้อเป็นดอกกระเจียวนะจ้ะ
ดอกเนาะ
แม่น ดอกงามเลยดอกนี้พี่น้อง
นี่กระเจียวแดงเนาะ
กระเจียวแดง
โอ้คนดอกนึงเนาะ
ดอกมันก็งามงามพี่น้อง เสียงรถบ่ไอ้
แม่น โอ้ทางถนนใหญ่
แล้วก็ไปตามรุ่นตามชมแล้วจ้ะว่าเฮาสิได้อย่างแน่เนาะมื้อนี้เนาะไอ้เนาะ ไป โอ้ดอกงามเนาะจ้ะ งามเนาะดอกนี้ไอ้
ดอกงาม
เหมือนกำลังโผล่ อีกดอกนึงนะจ้ะ โอ้ดอกนี่ สีแดงแป๊ดเลย อึบไอ้
อุ้ย โอ้นี่ก็มุดแตกเนี่ย
ใช่ จุ่ม กำลังโผล่เลยเนาะไอ้
โผล่ดอกตะมุปิลิ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ไหลมาพี่
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อย ดอกน้อยแห้ง
โอ้ยเป็นไงบ้างเนาะ หาเรื่องกินก่อน ดอกไฟใหม่ งัดเอา
เรียบร้อย อีกดอกหนึ่ง
นะงามๆครับผม กำลังโผล่เนาะเป็นแต่แซ่บเนาะ
จ้า ข้าวปุ้นกับแก้วเด้อพี่น้อง นี่อีกดอกนึง ดอกคือดอกกุหลาบเลยกำลัง งามๆ นั่นละ งามๆจ้า
โอ้ดอกนี้
พี่ใส่ มาถือสวงเนาะเห็ดเห็ดซั่นดอกกระเจียวออก งามเลยจ้ะ
ปลาดอกกระเจียวคักๆเลยนะ
ดอกกระเจียวแดง โอ้คืออีกดอกหนึงกำลังปุลุ ไอ้ข้างหลังคอยไป
โอ้
เอายากแน่เนาะ โอ้อวบๆนี่อีกดอกนึงไอ้ เห็นบ่ แนมบ่เห็นได้เนี่ยบ่อีดีนะ
ถึงโพเนาะ
แน่น แนมไกลๆว่าแม่นที่ดอกนั่นหั่น โอ้ยอีกดอกนึง อ้าย ย่างไก่แม่บ่เห็นเนาะ ดอกน้อยก็กินแซ่บอยู่เด้นี่
อ่อนๆ
มันอ่อนอยู่ นั่น
ดอกงามเลยครับผม
บ่อีดีบ่เห็นเด้ย่างไก่เนาะ
แม่น
ดอกเพิ่นน้อยเกิน
โผล่ขึ้นหน่อยเนาะ
ดอกนี้เนี่ยพี่น้อง
หุ่มแต่เสืออยู่เสือกักอยู่
งาม
อยู่วางพุ่น
ต่อด้วยดอกน้อยจ้ะ โอ้คนไหนอีกดอกหนึงอ้าวนางลงแนมเห็นดีฮะ มายามลุกขึ้นบ่เห็นแน่เนี่ย
สองดอก โอ้
มันกระตายด้วย ตาน้อยหอยศอก
ดอกกับตูมงาม
มันจะดอกเป็นตูมแล้วจ้ะ ขึ้นบ่เนาะ โอ้งาม
โอ้ยขาดคูโล ดัดยังไงบ่มี โอ้
โอ้ย ปึ๊ด ปึ๊ด
โอ้ดอกงามๆเลยครับ
ฝนกำลังลงเม็ดได้จ้ะใหญ่ๆอยู่
นี่จ้ะ สามดอกสี่ดอกไปเลย
แต่แถวนี้อยากบานเนาะ
อันนี้ก็พอได้อยู่
โอ้คุณน่ะดอกตูมเพิ่นอ้าย เก็บรถ
อันนี้ก็พอได้อยู่
จ้ะแม่นอยู่
หลายละ เอาดอกกันก่อนละ
ดอกนี้ก่อนก็ได้ดอกตูมนี่แหละ โอ้นี่ดอกนี่ โอ้ดอกนี้งาม นี่ นี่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 
เป็นจุ่มได้ตัวนี้
ยังเป็นจุ่ม อยู่ ปูนอีกยาวยาวยาว
โอ้หลายตัวนี้ หลาย
ไอ้ยาวเลยตัวนี้ โอ้อีกสองดอกเฮี้ยงกัน ลงดูไปนี่
อีกดอกนึง
ไปเนี่ย กำลังฟูตัวนี้ดอกนี้ มันเอาคักเนาะมันฝนจะตกเลย โอ้มันดึงขึ้นยากแท้
การหนึ่งน้ำไม่เนาะ
เสียงดังดีบ่ไอ้ นี่อยู่บ่
ไว้ถือไม่ตัดเอา กินกัน
โอเค เอาดอกนี้ก่อนก็ได้ โอ้หมานคักมื้อนี้หมานดอกกระเจียว ดอกละงามเลยจ้ะ
จอมดอกงามครับ ไม่ได้ดอกสวย
ดอกสวย
เห็นบ่
เอาเนาะไอ้
ฝนจะตก
ฝนมันก็ลิ่นอยู่ปอกแป๊กอยู่จ้ะ รอแต่เห็ดออก ดินยังแห้งอยู่เลยเนาะ ฝนหย่อยอยู่หักดินแห้งอยู่ ดอกนี่
นี่ดอก
สีก็งามงาม
งาน
สามดอก
สวยๆเลย
อู้เดี๋ยวดอกหนึงไอ้
ออกเนาะ
จ้ามันเฒ่าแล้ว พี่น้อง
ดินโยกเลยครับจับคนๆมันก็จะได้ดอกงาม
เอาเบิ่งยอด ดอกกระเจียว <laughs> บ่เป็นยอดเห็ดได้อจ้ะเป็นดอกกระเจียวก่อนเป็นรอบแรกของเฮาเนาะอ้าย
แม่นแต่ดอกตุ่มๆงาม
คลิปนี้ก็ประจำวันที่19เมษายน2568เด้อจ้ะพี่น้องมาเลาะเบิ่งแล้วจ้ะว่า มันจะมีหยังแน่เนาะก็
แม่น
ไฟก็ไหม้แน่ ก็เหลือแต่ดอกกระเจียวแน่ละจ้ะ
ฝนก็บ่คายตกเนาะ
ดอกบาน เดี๋ยวเมื่อให้ผู้เฒ่ากินจ้ะอันนี้ก็จะแบ่งเนื้ออ้ายเนาะ ประมาณก็มีดอกนะจ้าดอกงามๆอยู่ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข่อยละเมื่อยมันเอาเด้อจ้ะมือนี่ เอาแห้ง
บรรยากาศไฟไหม้ป่า
เจ้าเพิ่นสิเผาให้หยังเนาะอ้าย